สวัสดีครับ ผมสนธยาจากบริษัท Thunder Mason ผู้จำหน่าย ปุ๋ยตาควายยิ้มครับ วันนี้เราพาทุกท่านนะครับ มาดูแปลงข้าวนะครับ เป็นนาดำแบบนาดำโยนนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ ค่อนข้างหาดูได้ยากนะครับ แปลงนี้นะครับได้ใช้ปุ๋ย สูตร 21 45 นะครับ ตาควายยิ้มนะครับ ใส่รอบแรกนะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของการแตกกอ และก็เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สังเกตได้นะครับ ข้าวจะมีใบแข็งใบตั้งนะครับ อันนี้คือสูตร 21 45 นะครับ ช่วยการเจริญเติบโตต่อเนื่องเขียวนานนะครับ แล้วก็ข้าวใบแข็งใบตั้งนะครับ เนื่องจากมีธาตุอาหารรองครบนะครับ มีแคลเซียม แมกนีเซียม ซัลเฟอร์นะครับ โดยเฉพาะแคลเซียมนะครับของบริษัท ค่อนข้างมีปริมาณค่อนข้างสูงนะครับทำให้ข้าวส่วนใหญ่นะครับ ใบแข็งใบตั้งนะครับ ปัจจุบันทางแปลงของพี่ขวัญข้าวเนี่ยครับ ได้ใส่ปุ๋ยรอบ 2 ไปแล้วนะครับ ซึ่ง ดูโดยรวมของแปลงจะสังเกตว่าข้าวยังเขียวอยู่นะครับ เนื่องจากใส่ ปุ๋ยสูตร 15 41 ตาควายยิ้มนะครับ ไปแล้วประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ โดยรวมของแปลงสังเกตได้ว่าเขียวสม่ำเสมอนะครับ แต่กอดีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็เขียวนานนะครับ เนื่องจากสูตร 15 41 นะครับ มีธาตุอาหารครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และก็ธาตุอาหารรองนะครับ ซึ่งมีแคลเซียม แมกนีเซียม ซัลเฟอร์ เสริมทำให้ข้าวแข็งแรง ใบเขียวใบตั้งนะครับ อีกอย่างหนึ่งในสูตร 15 41 ช่วยในเรื่องของข้าวครับ เขียวนานนะครับ เขียวถึงวันเกี่ยวนะครับ เมื่อเขียวนานถึงวันเกี่ยวสิ่งที่ได้ก็คือ ใบธงนะครับ ยังเลี้ยงข้าวนะครับ ทำให้ข้าวนะครับสามารถ กินธาตุอาหารได้นานขึ้นนะครับ คอรวงที่ลีบ หรือไม่เต็มนะครับ ก็ จะมี แป้งเพิ่มมากขึ้นทำให้คอรวงนะครับ หนัก ตั้งแต่คอรวงถึงปลายรวงเลย ช่วยทำให้ผลผลิตของเกษตรกรเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างน้อยๆ10-20 ถังนะครับทำให้เกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยตาควายยิ้มนะครับ ส่วนใหญ่เมื่อนำไปใช้ครั้งแรกแล้ว ประทับใจนะครับทำให้ใช้ต่อเนื่องนะครับ โดยปัจจุบันนะครับ ปุ๋ยตาควายยิ้มนะครับ มีจำหน่ายตามร้านค้าเคมีเกษตร ทั่วไปแล้วนะครับ ฝาก FC ปุ๋ยตาควายยิ้มด้วยนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ สามารถหาซื้อได้ ตามร้านค้าเคมีเกษตรทั่วไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ สวัสดีครับ